สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านเปียโนเซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้มาดูกันว่าจะรีวิวเปียโนตัวไหนให้ดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับตัว Diapason ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเสียงสไตล์ยุโรป ใครที่ชอบแนวสไตล์ยุโรปนะคะ ต้องตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีซาตินนะคะทำให้ดูหรูหรามากขึ้นนะคะ เป็นสไตล์เลขาคณิตนั่นเองค่ะ และตรงนี้นะคะจะเป็นที่ยกเปียโนค่ะ ใครที่สนใจ Diapason ตัวนี้นะคะ เป็นสีซาตินสวยงาม สามารถเข้ามาชมได้ที่ร้านเปียโนเซ็นเตอร์สาขาเพชรบุรีตัดใหม่ได้เลยค่ะ